สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะจิราจะมาพยากรณ์คนราศีพฤษภประจำเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงระยะเวลานี้นะคะมีดวงดาวโคจรโยกย้ายเปลี่ยนราศีหลายดวงเลยทีเดียวค่ะอย่างไรก็ตามย่อมมีผลต่อคนราศีพฤษภไม่มากก็น้อยนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปดูรายละเอียดนะคะจิราขอฝากนะคะท่านผู้ชมช่วยกดติดตามช่อง Jirarpharchannel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ คนที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนหรือคนที่เคยไปผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายนปี หกสาม มาแล้วนะคะที่คนราศีพฤษภโดนดาวราหูทับลัคค่ะ ดาวราหูดวงนี้ก็หมายถึงการงานของคนราศีพฤษภเองงานที่เกี่ยวกับดาวราหูก็อาจจะขายเหล้าเปิดผับเปิดบาร์ขายหวยขายลอตเตอรี่อะไรทำนองนี้นะคะ จะเกิดเหตุการณ์อะไรคะ อันดับแรกเลยนะคะอาจจะโดน ใส่ร้ายป้ายสี ผู้ใหญ่นะคะไม่ให้การสนับสนุนมีการผิดใจกันกับผู้ใหญ่ โดนหลอกให้ไปทำอะไรให้เขาบางอย่างแล้วผลประโยชน์เขาเอาไปหมดเลยหมายความว่าโดนหักหลัง ดาวดวงนี้นะคะเมื่อมาทับลัคนาใครนะคะก็มักจะทำให้คนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในตัวเองด้วยค่ะอย่างเช่นคนอ้วนก็จะผอมคนผอมก็จะอ้วนผมสั้นก็จะยาวคนผมยาวก็จะตัดผมสั้นการแต่งตัวก็เปลี่ยนแปลงไปอะไรประมาณนี้นะคะ อีกดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพระเสาร์ค่ะโคจรมาเป็นเกษตรในภพ มรณะนะคะเมื่อเดือนธันวาคมปีหกสาม ส่งผลนะคะไปจนถึงอีกสองปีข้างหน้าค่ะ ดาวดวงนี้ก็หมายถึงว่าในครอบครัวนะคะอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติผู้ใหญ่ โดนคดีความโดนใส่ร้ายป้ายสี คนราศีพฤษภต้องให้ใจเย็นๆนะคะแล้วก็ใช้สติในการคิดแก้ปัญหาของแต่ละเรื่องค่ะ ต่อมาเรามาพูดระยะที่ใกล้เข้ามาคือช่วงประมาณเดือน พฤษภามิถุนายนนะคะมีดาวดวงหนึ่งคือดาวพระพุธค่ะโคจรมาทับลักด้วยและไปเจอดาวราหูช่วงระยะเวลานี้นะคะคน ราศีพฤษภอาจจะโดนสุนัขกัดด้วยนะคะระวังอุบัติเหตุของมีคมด้วยค่ะ เรามาดูนะคะว่าดาวพุธคืออะไรของคนราศีพฤษภหมายถึงการเงินและ ปุตตะ ปุตตะนี้อาจจะหมายถึงลูกก็ได้ ก็คือการเงินที่คนราศีพฤษภได้จากลูก หรือการเงินที่ราศีพฤษภได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย เรื่องหวยเรื่องเบอร์ก็ได้ค่ะ เข้ามาอยู่ในเรือนของเขาก็คือเป็นเกษตรก็หมายความว่าคนราศีพฤษภได้เงินนะคะ ช่วงนี้ตั้งแต่วันที่สองไปจนถึงวันที่สิบเก้าได้เงินมาอย่างสม่ำเสมอ แต่ในขณะเดียวกันในภพสหัชชะก็มีดาวตัวเองของคนราศีพฤษภกับคำว่าอริไปอยู่ตรงนั้นได้ตำแหน่งราชาโชค หมายความว่า คนราศีพฤษภช่วงนี้นะคะ ต้องใจเย็นๆ อาจจะมีศัตรูเพราะเราช่วงนี้เราอาจจะเป็นคนที่ ไม่ยอมใคร พูดอะไรกับใครหรือเจรจาต่อรองอะไรกับใครเราไม่ยอมเขาค่ะ อาจจะมีศัตรูเข้ามาได้ นะคะ แล้วก็จะมีเพศตรงกันข้ามนะคะ มาช่วยในเรื่องเจรจาในเรื่องต่างๆเหล่านี้ให้ ก็ถือว่ายังมี คู่ครองหรือหุ้นส่วนมาช่วยหนุนนะคะ เป็นเพื่อนช่วยเกื้อกูลกันให้คำปรึกษาอะไรแก่กันนะคะ อย่างที่จีรามองเห็นก็อยากให้คนราศีพฤษภใจเย็นๆ เพราะดาวราหูทับลักใจร้อนอยู่แล้วนะคะ แต่ต้องใจเย็นๆค่ะ ทุกอย่างแก้ไขได้ด้วยการใจเย็นและให้มีสติในการพูดจา ไม่อยากให้มีอะไรเกิดขึ้นกับคนราศีพฤษภอย่างรุนแรงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ